ครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยครับอยู่ผม Gekiboy วันนี้เราจะมาเล่นเกม Rov ใน rank Commander ไอ วี ซึ่งวันนี้ผมเจอคนแย่งตำแหน่งอย่างคาเฟนี่ครับที่เขาเลือกลงนะ ออกช้าไปนิดนึง โอเค โอเค
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
ดูคาเฟ่ดิครับ ดูคาเฟ่เล่นดินู่นคาเฟ่ไปนู่นนะ ขึ้นมาเคลียร์ฮีป
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
ดูคาเฟ่ดิมันไม่ไปบนอ่ะ
Ally has been defeated.
อ๋อกูด่า คือผมทำคลิปเช้าจัดเลย
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
ผมไปเติมบนแล้ว ไม่นำมังกรเลย ตัวนี้เลย
รวมตัว
เฮ้ยผมไม่อยากเสี่ยงนะ ต้นเกมแบบนี้ โอ้โอ้ผมรับครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
An enemy has been defeated. An ally has been defeated.
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
มันมังกรแล้วเดี๋ยวเราจะไปเอาดักก็ได้ ถ้าเราไปเอาทันนะ โอ้โอ้โอ้ผมนี้ครับอันนี้ผมต้องนี้
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
ไม่รู้คาเฟ่เรื่อยตอนนี้
ถอยมานาเหลือน้อยแล้วกลับบ้านก่อน
<coughs> อ้าว โอ้
ป้อมเลนยักษ์ของเราถูกโจมตี
เอ็นดอเวทไปแล้ว เฮ้ย มันกัดอันติได้ด้วยเหรอ
An enemy has been defeated.
นี่ไม่ไหวรอนะ เดี๋ยวจะไปซาต้ากันนะ นี่ดูคาเฟ่ ดูดู
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
จริงๆว่าโรมกับ คาเฟนี่ไม่ได้มาด้วยกันนะอยู่ดีไปเอง ดูการดอกของของเขาที่คาเฟ่อะมันขึ้นของรวมด้วย
An enemy has been defeated. Ally has been defeated.
มันไปเติมร่างกันแล้ว
Double kill. Double kill.
ตกใจไหม
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
Ally has been defeated. Your tower has been destroyed.
กดนี้ครับ
Destroyed a tower.
มันไปทุกเลนเลยมันมันไม่ใช่ล้มเลยซ้ำจริงอะ เราต้องไปเอาดาร์กหน่อยตรงตัว
รวมตัวโจมตี Dark Slayer ป้อมเลนมังกรของเราถูก
เอาดาร์กหน่อย ยังไม่ได้เอาเช็คตัว
Your tower has been destroyed. Ally has been defeated.
ไม่อันตราย เอ็นเรามาผมไม่สู้นะ มันฟุบฟับฟุบฟับ ผมขอให้ให้ไปพุ่งผมขอแค่นั้นแหละมาเต็มมันมาเต็ม บอกเลยผมบอกเลย
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
มันดำครับเพื่อมาลัด ตอนนี้เราเกมตามจัดๆเลย ผมผมไปแล้วผมไปแล้ว อืม มันซิกแซกอะ
An ally has been defeated.
โอเค
Been defeated. Enemy ultimate.
เฮ้ยเนาะคุณคาเฟนี่
ถูกโจมตี
ก็ออกของกินุเลย ขึ้นลองกินุ
Your tower has been destroyed.
ดูคาเฟ่อืมอืมสู้ไม่ได้อย่างไงสู้
ศัตรูเวทป่าเราแล้ว
แล้วมันไม่ขายของโรงเออมันเพิ่งขายยังไม่ขายด้วยครับ ไม่ไปไฟกับเพื่อน
Enemy onslaught. Shut down.
ตอนนี้นั่นค่อนข้างลำบากนะ เจอคนแบบนี้ โอ้ ผมหนีนะผมไม่สู้ เป็นเรากลับอะ
Enemy ultimate. An ally has been defeated.
ผมไม่ กล้าสู้อะ มันมันสู้ไม่ได้ตอนนี้
Your team has destroyed a tower. Tower.
ไม่คือคาเฟ่นี่มันไม่ถอยด้วยมันมันอยู่เหลือเกินตอนนี้
ป้อมในของเราถูกโจมตี
Enemy has been defeated. An enemy has been defeated. Enemy onslaught.
ไม่บ่อยทีอ่ะ
Double kill.
นี่มันก็เริ่มกลางเกมแล้วนะ
ถอยก่อน
ผมเริ่มขึ้นเลยนะ ดูคาเฟ่มันนั่นดิ อย่างเกรียนอ่ะค่อยรายงานมันไม่ อ่ะ มันจะเล่นเหมือนไม่มีงานเลยตอนนี้ ไม่ต้องใช่ไหม ตอนนี้
Ally has been
ก่อนดีกว่า
has been defeated. An enemy has been defeated.
เกคีก่อนเกคีก่อนตอนนี้
Your tower has been destroyed.
กูต้องรับคีปให้ได้นี่
ป้องกันของเราถูกโจมตี
เนี่ยมัน เธอผมจะทำเป็นไม่ไม่รู้ไม่ชี้
ถอย สู้ได้ เชื่อดิ เอาเลย
มันเอาดาร์กแน่เลยตอนนี้ไม่น่ามาได้
ระวัง Dark Slayer ให้ที
เราจะทำการรับคีปเวท ให้ที <coughs> มาใจดีให้เครี่แล้วอะไร อะไรอ่ะ กด มันใช่เหรอ เราบอกว่าฟ้าดีกว่าซาต้ามาเดี๋ยวเราค่อยปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บถ้ามันตายนะ เราจะ ออกเป็นนิวมิเชอร์แล้วก็เป็นไกอาสแตนด์ ไปเลยครับ เออ อืมผม
ศัตรูเรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
จะทำการดันเลนก็แล้วกัน ดันเลนดันเลน เพื่อนเพื่อนทำเลนได้แหละ เลนก็เจกยังไม่ยั้งเลยนะตอนนี้ ผมจะพยายามไม่เจกอะ เพื่อเคคี
ป้อมในของเราถูกโจมตี
นี่มันมาแล้วมันมาแล้วผมเข้าไม่กล้าเข้าตอนนี้ ปุ๊บ
ถูกโจมตี
ผมได้ผมได้ไฮอันตอนนี้ ซึ่งตัวที่จะตีป้อมได้ก็มี
Tower has been
ไอหลังดอย ไม่ทันนะเออตอนนี้
ไม่รู้ว่าพูดแบบน้ำพูดแบบน้ำเนี่ย
An enemy. You have been defeated.
มันชาพุ่งแบบนั้นไปเร็ว
ซึ่งตอนนี้ก็แพ้ไปโดยปริยายเลย
เป็นยังมองนี่แม่อาบน้ำอ่ะ จะได้ตัดอยู่อ่ะ
<coughs> โอเคเราจะมาดูชื่อไอ้คาเฟ่นี่ที่ทำให้เราแพ้กันนะฮะ ไปดูช่องไหนมาวะ ประจานมันตรงนี้แหละ ถ้าผมเกิดนะผมก็ไม่น่านี่แต่เจอเทียบนี้ก็เอ้ยไม่ใช่ตี้เจอคนคนนี้แล้วก็ทำให้ตี้เน่ารักตี้เลย โอเค ดูไอ้บ้าวนี่ นี่ไอ้บ้าวนี่ โอ้ เครซี่อ่ะรายงานไหม ใช่ครับนี่ตำแหน่งถูกต้อง เอาไปทีเพื่อนอีเชนอ่ะผมนี่ก็มีก็ไม่เป็นไร ก็ขอจบคลิปอย่างนี้หนึ่งครับอย่าลืม ไปรายงานนะด้วย <laughs> โอเคขอบคุณครับ